ไม่มั่นใจนี่เพื่อนๆหนึ่งฟองเจอแล้ว สวัสดีครับเพื่อนๆพบกับ Power Plant เนี่ยครับ ช่องสำหรับคนรักต้นไม้และผู้ที่สนใจหารายได้กับต้นไม้นะครับ สืบเนื่องจาก EP ที่แล้วที่เราปลูกเจ้าหูช้างด่างเหลืองนะเพื่อนๆเราก็ได้ ไข่เข้ามา หนึ่งฟองนะครับ วันนี้ก็เลยจะมาชวนเพื่อนๆปลูก มาแชร์วิธีการปลูกเจ้าไข่บอน หูช้างนะครับโอเคครับเพื่อนๆไปครับ มาครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะพากันไปช่วยกันปลูกเจ้าไข่บอนหูช้างด่างเหลืองนะครับ สืบเนื่องจากที่เราเปลี่ยนกระถางครั้งที่แล้วได้มา1ฟองนะครับเดี๋ยวผมขอฝากก่อนอื่น ขอแนะนำวัสดุปลูกเขาก่อนนะครับ นี่ครับเพอร์ไลท์นะครับ peat moss นะครับ และ sphagnum moss นะครับขั้นแรกผมขอผสมก่อนเลย peat moss กับ เพอร์ไลท์นะครับเพื่อนๆ วันนี้เราจะ ปลูกเจ้าไข่ หูช้างด่างเหลืองด้วยวิธีการอบนะครับ เดี๋ยวใส่ขอเพอร์ไลท์อีกนิดนะครับเพื่อนๆ โอเค ผมอธิบายคร่าวๆก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะเอาอันเนี้ยอยู่ชั้นล่างนะครับแล้วก็ตามด้วยเจ้า sphagnum moss ชั้นบน แล้วก็เอาไข่วางแล้วก็โปะทับไปด้วย sphagnum moss อีกรอบหนึ่งนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับเพื่อนๆเป็น peat moss ผสมเพอร์ไลท์นะครับแล้วเราก็พรมน้ำไปหน่อยพรมน้ำไว้นะครับ แล้วก็ตามด้วย sphagnum moss 1ชั้นนะครับ sphagnum moss เราจะ แช่น้ำไว้15 นาทีนะเพื่อนๆนะ นี่เดี๋ยวนะครับแป๊บหนึ่งโอเค ตามด้วย sphagnum moss นี่ เจ้า ไข่ หูช้างด่างเหลืองแล้วเราก็เอา ไข่มานี่นะครับนี่วางลงไป วางลงไปอย่างนี้นะครับเพื่อนๆแล้วก็ ทับด้วย sphagnum moss อีกหนึ่งครั้งนะครับ อีก3อาทิตย์รู้ผลเพื่อนๆนี่แล้วก็โปะไว้อย่างนี้นะครับเพื่อนๆขออีกหน่อยขออีกหน่อย นี่ เดี๋ยวรู้การเพื่อนๆโอเค เดี๋ยวหนาหนาหนาไปหนาไป ออกนิดนึงแค่พอหมกครับเพื่อนๆครับ โอเค แล้วเราก็ปิดฝานี่ผมจะเขียนไว้ด้วยว่าเราทำวันนี้นะครับเพื่อนๆครับแล้วก็ปิดไว้อีก2อาทิตย์เราจะมาเช็คอัปเดตกันนะครับเพื่อนๆ เป็นนั้นว่าเสร็จนะครับเพื่อนๆการปลูกไข่หูช้างด่างเหลืองนะครับ ทวนอีกทีนะเพื่อนๆชั้นล่าง ผมจะใช้พีทมอสผสมเพอร์ไลท์นะครับวางไว้ชั้นล่างนะครับแล้วก็ตามด้วย สเปกตรัมมอสที่เราแช่น้ำไว้15นาทีนะครับ วางไปในอีก1ชั้นแล้วก็เป็นไข่เจ้าหูช้างด่างเหลืองนะครับวางแล้วก็โปะทับด้วยสเปกตรัมมอสอีกทีหนึ่งนะครับเป็นอันว่า เรารออีก2อาทิตย์เราจะมาอัปเดตกันนะครับเพื่อนๆวันนี้เป็นคลิปสั้นๆนะครับเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้มีกำลังใจทำคลิปดีๆออกมาให้เพื่อนๆได้ชมอีกนะครับเพื่อนๆอย่าลืมผมมีอีกหนึ่งเพจนะครับชื่อเพจ ต้นไม้ของเมียนะครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้นะครับลาไปก่อนครับเพื่อนๆสวัสดีครับ